น่ารักและครองใจหนุ่มๆมาตลอดกาล น้อยหน่าแฟนฉัน โฟกัส จีระกุล ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง
สำหรับสาวน้อยโฟกัสจีระกุลนะคะ ดาราในวัยเด็กที่หลายๆคนคงจำเธอได้จากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ที่รับบทเป็นน้อยหน่านางเอกของเรื่องคู่กับแน็กชาลีไตรรัตน์นะคะ หลังจากเรื่องนั้นเธอก็ฉายแววดารามาโดยตลอดด้วยความน่ารักสดใสสมวัย แล้วก็ทำให้หลายคนชื่นชอบและติดตามผลงานของเธอค่ะ โฟกัสจีระกุลนะคะ มีชื่อเล่นว่าโฟกัสหรือกัสค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหกโฟกัสเข้าศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดอมรินทาราม และศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยยังได้เข้าร่วมโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยนะคะ ระดับปริญญาตรีค่ะที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ผลงานที่ผ่านมาของโฟกัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์โฆษณาห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันที่รับบทเป็นน้อยหน่าและเป็นภาพยนตร์สร้างชื่อให้กับโฟกัส ภาพยนตร์เรื่องเก๋าเก๋า ให้เสียงพากย์ภาพยนตร์เรื่องชาลอตเว็บ ภาพยนตร์เรื่องผีเลี้ยงลูกคน ภาพยนตร์เรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น ภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหน ภาพยนตร์เรื่องตีสาม ทรี ดี และภาพยนตร์เรื่อง The Way ค่ะนอกจากนี้สาวโฟกัสก็ยังมีผลงานโฆษณา ละคร เอ็ม วี และรางวัลที่ได้รับสาขาต่างๆ อีกมากมาย
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset